มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมา แกะซองการ์ดฟุตบอล Topps Crystal ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับ วันนี้มีกันมา ห้า ซองด้วยกันครับ ซองหนึ่งนี่ขายกันราคา สี่สิบเก้า บาทครับ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ บี ทู เอส ซี เอ็ด หรือร้านนายอินครับ ซองหนึ่งมีทั้งหมด การ์ด เจ็ด ใบครับ ก็สำหรับ Topps Crystal เนี่ยรุ่นนี้ครับ มีการ์ดทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แบบครับ แบ่งเป็นการ์ด base การ์ดธรรมดาทั่วไป หนึ่งร้อย ใบครับ และการ์ดพิเศษครับ ยี่สิบห้า ใบ ซึ่ง ยี่สิบห้า ใบเนี่ยแบ่งเป็นการ์ดเงินครับ การ์ด silver ยี่สิบ ใบ และการ์ด gold ห้า ใบ ในซองหนึ่งครับ มีการ์ด base หก ใบ และการ์ดพิเศษ หนึ่ง ใบ มา เริ่มกันที่ซองแรกเลยครับ ก็สำหรับ Topps Crystal เนี่ยต้องบอกก่อนครับว่า ไม่ใช่การ์ดกระดาษทั่วไปครับ พิเศษของเขาก็คือเป็นการ์ด พลาสติกแข็งครับ มาครับ ซองแรกลุ้นกันเลยครับ โอ้โห ใบแรกเข้ามาเลยครับ การ์ดเงินครับ อินเก้ฮาแลนด์นี่คือใบที่คนตามหามากที่สุดแล้วครับสำหรับ Topps Crystal รุ่นนี้ครับ โอ้โห ใบแรกก็แจ็คพอตออกเลยครับ แจ็คพอตแตกทันทีโอ้โหการ์ดสวยจริงๆครับ นี่ครับด้านหลัง เป็นรายละเอียดเล็กน้อย ไปต่อไปครับ เตียโก้อาคันทาร่าครับ จากบาเยิร์นมิวนิกการ์ดสวยจริงๆครับ ติโมกุตัวครับ ของเรอัลมาดริดภาพคมชัดมาก เดวิดเนเลสครับ ของอาแจ็ค มีโกแล้วครับเนี่ย วลาชกดิโมส ชื่ออ่านยากครับ ออบานครับ จากไลป์ซิก แล้วก็เป็น อิลกาดี้ครับ ของปารีสเปเชครับ โอ้โหซองแรกมาเริ่มต้นได้ดีมากๆเลยครับ ซองต่อไปครับ รู้สึกว่าใบแรกเนี่ยจะเป็นใบพิเศษนะครับแต่ต้องเปิดด้านหลังจะได้ลุ้นกัน ทีหลังครับ เรายังไงดี อืม มา กาเบรียลเชซุสครับ ของแมนซิตี้ คูตินโญ่ครับ บาเยิร์นมิวนิก ฟันดิบีครับ อาแจ็ค ภาพคมภาพชัดนะครับ พื้นหลังใสมันเพิ่มความสวยจริงๆ ฮิวาโควิช ดานิเอล ปาเรโจแล้วของบาเลนเซีย มาแล้วครับ ชาวเฟลิกครับกับแอตมาดริดโอ้นี่ก็ตัวนี้ก็ดีครับ และโอ้โหเห็นเลยครับ ไม่ต้องลุ้นเลยครับ ใบพิเศษครับ เป็นซิล เป็น Silver ucl Master ครับ การ์ดเงินครับ เอเดนฮาซา สวยงาม มาลุ้นซองต่อไปครับ ซองที่สาม พอเป็นการ์ดการ์ดพลาสติกแล้วเราแกะได้อย่างสบายใจครับ ไม่ต้องกลัวว่า การ์ดจะ เหลี่ยมมุมจะชำรุดเสียหาย นะครับ เบนาโตซิลวา แมนซิตี้ มาโครอยส์ ดอร์ทมุนด์ จอร์จินโญ่ของเชลซี เดเนียลโอโมครับ ปึ๊บ มินามิโนะโอ้ตัวนี้ก็ดีครับมีอนาคตตอนนี้ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลแล้วครับ นี่น่าจะเป็น rookie card ของเขาแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่ Haaland คนเดียวครับที่เป็น rookie card ครับ มินามิโนะก็เป็น rookie card เหมือนกันครับอืมถ้าเล่นกับลิเวอร์พูลฟอร์มดีใบนี้น่าจะมีราคาครับ โคเก้ครับแอตมาดริดและ ใบพิเศษครับ ใครครับ เจอราร์ดปิเก้ครับโอ้นี่ครับเป็นใบทองครับ ucl Icon ถ้าเป็นการ์ดทองถ้าเป็นการ์ดทองนี่จะเป็นรูปชูถ้วยครับโอ้โห สวยงาม นี่ครับสีสัน ด้านหลังครับด้านหลังเจอราร์ดปีเก้ โอ้นี่เป็น เรียกว่าแมตช์ชิงแชมป์นะครับที่คว้าแชมป์ได้ เยี่ยมครับ มา ซองที่สี่ครับ การ์ดก็สวยครับ ได้ใบก็ดีด้วย ราคาไม่แพงครับรุ่นนี้น่าสะสมจริงๆแนะนำครับแนะนำ นะครับ คูตินโญ่นี่ซ้ำนี่ครับ ฮิสโก้ครับจากเรอัลมาดริด สเตฟานเดอร์บริดจ์อินเตอร์มิลาน ฮาคิมซีเยคครับ อาแจ็คฤดูกาลหน้ามาเชลซีแล้วครับ สตีเฟนเอนซอนซี่ครับ เจสเปอร์คิเลเซน และ การ์ดใบพิเศษครับ ใครครับเต้น โรนัลโดมาครับ โอ้เป็นการ์ด ucl Icon เป็นโกครับใบทองอีกแล้ว เอ๊ะ โรนัลโด ชุดทำไม ไปงานศพหรือไงครับเนี่ยไม่มี ไม่มีสโมสรไม่มีโลโก้เอ๊ะแปลกๆของปลอมอะครับ เอ๊ะ นี่ครับ แมตช์ชิงครับแมตช์ที่คว้าแชมป์ ห้าสมัยของโรนัลโดครับ อืม ลายตกหรือว่ายังไงครับเนี่ย มาครับซองสุดท้ายครับ ซองที่ห้าครับ โหได้การ์ดสี่ซองผ่านไปครับได้การ์ดเงินสองการ์ดทองสองครับ ได้การ์ดเงินตัวดีด้วยการ์ดทองก็ตัวดี นะครับซองสุดท้ายครับ ลุ้นกัน อุ้ย ผิดพลาดเล็กน้อย <laughs> วานิซุสจูเนียร์นี่ก็เป็นดาวรุ่งตัวหนึ่งครับ ที่คนเขาเริ่มจะเก็บสะสมกันแล้วนะครับสำหรับ นักเตะคนนี้ครับ สเตสเตอร์เจนครับ โกของบาร์เซโลนา โอ้โห เลาทาโร่ มาร์ติเนสครับ กองหน้า อาร์เจนตินาของอินเตอร์มิลานนี่คือกองหน้าที่น่าจับตามองที่สุดของคอสอนี้ครับ เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับ ใบนี้ อาจจะมีราคาก็ได้ครับ อือหือ คริสเตียน ลูยินดาม่า อันนี้ไม่รู้จัก คาริโอ คูริบาลี ของนาโปลีครับ มาคินฮอสอะไรครับสักอย่างเนี่ยครับ ของเปเอเช และ มาแล้วครับ ใบพิเศษ จันจัน อินซีเย่ครับ เป็นการ์ดเงินครับ ucl Master โอ้โห หมดแล้วครับห้าซอง เรามาดูกันครับ การ์ดใบพิเศษ มีใครกันบ้างครับ ดูอีกทีครับ อินซีเย่จากนาโปลี โรนัลโดครับ ไม่มีสังกัดครับในสำหรับใบนี้ ทำไมอ่ะ การ์ดทองครับ เจอราร์ดปิเก้ โหใบที่ใบที่ทุกคนตามหาครับ Haaland และเอเดนออซา โอเคครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ